Good morning สวัสดีตอนเช้าครับผมอรุณสวัสดิ์ไปเอาบางปนกรุบกรุบเคลียบาท ขอสวัสดีครับ FC ทั้งในประเทศต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ ผมได้เอาบรรยากาศตั้งแต่เช้ามืดอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2จังหวัดมุกดาหารนะครับ มาฝาก FC อยู่ข้างหน้านี้ก็คือสะพานนะครับสะพาน แล้วก็ ฝั่งทางโน้นนะครับ ก็เป็น พี่น้องบ้านเรานะครับ เขตสปป.ลาว นะครับ เขตสวรรณเขตครับสวรรณเขต <coughs> ที่ท่านเห็นนี่คือแม่น้ำโขงครับแม่น้ำโขง สวยงามมากครับบรรยากาศตอนเช้ามาฝาก FC ครับนี่ ต้องตื่นแต่เช้านะครับถึงได้บรรยากาศแบบนี้ ตอนนี้อากาศเย็นครับ เย็นค่อนข้างหนาวเลยแหละครับหนาวเลย ทางโน้นก็มีเมฆนะครับ เป็นเส้นตรงเลย ก็เหมือนป่าแต่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ป่านะครับข้างล่างนะใช่ดำๆนะครับแต่ข้างบนมีแสงขั้นนั่นก็คือเมฆนะครับเมฆ <coughs> ท้องฟ้าโปร่งใสนะครับวันนี้ ฟ้าโปร่งใสมาก <coughs> ตอนที่ผู้คนกำลัง ออกมาใช้ชีวิต นะครับ เป็นรถวิ่งไปวิ่งมานะครับพวกเราก็นอนอยู่ นะครับที่ใกล้สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ถ้าไปทางนี้ก็องค์ปู่นะครับ นาคราชครับอยู่ที่ทางขึ้นสะพาน นี่ที่เรานอนอยู่นะครับผม นี่เป็นเต็นท์นอนนะครับเป็นเต็นท์นอนนะครับ นี่เรา ตื่นขึ้นมาเพื่อเตรียมอาบน้ำนะครับอาบน้ำตอนนี้คุณบุตรินไปแล้วนะครับอาบน้ำ เข้าห้องน้ำแต่เช้านะครับเป็นส้วมสาธารณะเป็นห้องน้ำสาธารณะครับ เหมาะมากเลยที่เรามาพักอยู่ที่นี่ เพราะมีการอำนวยความสะดวกนะครับผม นี่ครับนะครับ นอนนี่ นอนเย็นสบายครับอากาศเย็นสบายวันนี้ เนาะ เย็น ลมมีลมพัดหน่อยหนึ่ง หนาวถึง เย็นถึงหนาวเลยครับตอนเช้าเนี่ยอากาศเย็นถึงหนาวเลย นี่คือชีวิตของพวกผมนะครับ ผมเขียนชื่อนี้เอาไว้นะครับ ชีวิตหลังเกษียณนะครับ ของครูใหญ่ยาว ผมพอใจมากครับที่ผมเกษียณแล้วผมมาใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วก็มีความสุขด้วยครับ มีความสุขด้วย กับสิ่งของที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือเจ้ารถโตโยต้านะครับ เล็กๆ คันเล็กๆ ผม พร้อมกับรถพ่วงครับ รถพ่วงบรรทุกสิ่งของนะครับ ที่ผมบรรทุกมา สามารถปลดออกได้นะครับ เป็นรถลาก รถพ่วงขนาดเล็กครับผม เป็นของรถจี๊ปทหารนะครับ นี่ก็จะมีประกอบไปด้วยถังน้ำครับ ถังน้ำ ถังน้ำดื่มนะครับผม แล้วก็ถังดับเพลิงเนาะ ก็ถังน้ำมันอะไหล่ครับ ถังน้ำมันอะไหล่ <coughs> ของพวกนี้เราแต่งเองนะครับ แต่งเอง เอามาเพิ่มนะครับ มาเพิ่ม อันนี้ก็ถังแก๊สครับ ถังแก๊ส เตาแก๊สปิกนิกเรานะครับ ไปทางโน้นก็เป็นถังน้ำแข็งครับ ถังน้ำแข็ง นี่ ถังน้ำแข็งครับผม สามารถครับ เอาอะไรแช่ได้สบายๆ อันนี้เป็นถังพวกเก็บสิ่งของนะครับ สำหรับการใช้รถ มีลวดสลิง มีอะไรครับ อยู่ในนี้ครับ นั่นก็คือหูเกาะมันครับ พอใจอย่างมากเลยครับ ที่มี เราพยายามสรรหาเก็บเงินซื้อนะครับ เราไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมาย แต่เราก็ต้องการสิ่งนี้นะครับ เพื่อเอามา <coughs> ใช้กับชีวิตของเรา ก็สามารถสัญจรไปมาได้สบายนะครับ รถคันนี้ไปเที่ยวนะครับ ทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็ทางภาคอีสานไป ตามที่ท่านได้เห็นคลิปนะฮะ ติดตามดูคลิปว่ารถคันนี้นะครับ พวกผมไปเที่ยวไหนบ้างเนาะ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวที่มุกดาหารครับผม มาให้กำลังใจลุงพลด้วยครับ หลังจากนั้นเราก็จะรอเพื่อนอยู่นี่ 1 วันนะครับ รอเพื่อนอยู่นี่ 1 วัน เพื่อนจะมาจากอำเภอกันทรลักษ์นะครับ จะขับรถมอเตอร์ไซค์มาเที่ยววันที่ 17 นะครับผม วันนี้ก็วันที่ 15 ก็ 16 อีกวันหนึ่ง ซึ่งให้นะครับ มาให้กำลังใจลุงพลนะครับผม หลังจากนั้นก็รอวันที่ 17 นะครับ เพื่อนๆ จะมาหา ก็รอที่นี่ หลังจากนั้นแล้วผมก็คงจะนะครับ เดินทางไปเที่ยวไปเรื่อยๆ ครับ ตามริมแม่น้ำโขงนี่แหละครับ ตามริมแม่น้ำโขง นี่ ตอนนี้ก็เริ่มมันท้องฟ้าสว่างแล้ว พอใจอย่างมากครับ ผมใช้ชีวิตแบบนี้ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของผม สองตายาย <coughs> ซึ่งเราอายุมากแล้วนะ ไม่กระตือรือร้นอะไรแล้ว ไม่เอาอะไรอีกแล้วนะครับ คือเราจะใช้ชีวิตแบบนี้แหละ กินเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ มันก็สะดวกสบายนะครับ โดยเฉพาะที่นอนของเรานะครับ อยู่บนหลังคาเนี่ยปลอดภัยด้วยครับ ปลอดภัยด้วย นี่ ก็เป็นการใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าหากท่าน <coughs> อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ก็ลองดูนะครับ ลองดู มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ นะ พอเรามาอยู่ที่นี่เราก็เห็นอะไรนะครับ ซึ่งแตกต่างกับบ้านเรานะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมาบ่อยๆ ก็มีความสุขนะครับ ได้ออกจากบ้านมาเที่ยวมาเห็นผู้คนนะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ <coughs> เหมือนเราออกจากบ้านมา มาชาร์จแบตนะครับ มาชาร์จแบตให้เราเพิ่มพลังนะครับ สวยไหมครับ ตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้านะครับผม เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ของประเทศไทยนะครับ อีกแม่น้ำหนึ่งซึ่งใหญ่รองจากแม่น้ำทะเลนะครับ โน่นกำลัง คือบรรยากาศตอนเช้าครับผม <coughs> แสงแรกของประเทศไทยนะครับ เมื่อวานนี้เราก็เดินทางมานะครับ ตั้งแต่เช้ามืดแบบนี้นะครับ คือผมชอบในการเดินทาง ชอบไปเที่ยวเนาะ นี่คือเป็นถนนคนเดินตอนกลางคืนนะครับ นี่คือตอนเช้า ก็มีผู้คนครับ บางตาครับ เมื่อคืนนี้ ตอนหัวค่ำไม่ค่อยมีคนนะครับผม บรรยากาศตอนเช้ามาให้ FC ได้ดูนะครับผม นี่ อีกสักหน่อยพระอาทิตย์ก็คงจะโผล่ขึ้นมา แต่ผมก็คงจะถ่ายบรรยากาศตอนเช้า พระอาทิตย์คงไม่ถ่ายนะครับ เพราะว่าผมจะไปอาบน้ำแล้วเนาะ เอามาฝากตอนเช้าครับ FC ขอบคุณมากนะครับ FC ทั้งประเทศไทยและต่างแดนนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ผมไลฟ์สดนะครับ คิดว่าจะไม่มีคนเข้ามาทักทาย นะครับ ก็มีมากมายเลยนะครับ เกินคาดเลยขอบคุณมากเลย FC ทุกท่านนะครับ หลาย ๆ ท่านก็ให้กำลังใจ นะผม เนาะ ก็คงจะทำกันแบบนี้แหละครับทำกันแบบนี้แหละ เพราะผมรักในการที่จะใช้ชีวิตนี้แล้วก็ในเรื่องของ YouTube เราเพิ่งเข้ามานะครับ ก็ขอโทษขออภัยบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่รู้และไม่เข้าใจ นะครับ ก็ได้ FC นะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ว่า คุณละมูลนะครับ คุณสุภัตรานะครับ คุณประภาพรนะครับ ผม ก็ได้ให้คำแนะนำมาตลอดเลย ผมก็นะครับกลัวจะผิดพลาดนะครับผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ บางทีคำพูดหรืออะไร ผมอยาก จะให้ FC ได้มีความสุขนะครับ ผมเป็นคนที่พูดอยากจะ ติดตลกนิดนึงนะครับ ก็จะได้ถือสานะครับ โอ้ 10 กว่านาทีแล้วครับโอเคสำหรับเช้านี้นะครับ เอามาฝาก FC เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากขอให้จัน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ